ในยุคนี้ลูกทุ่งมาแรงมากๆโดยเฉพาะลูกทุ่งโอเคปนบวกกับหมอลำเข้ามา
อ่ะ อ่ะ
จ๊ะอยู่ตรงไหน
จ๊ะก็อยู่ที่เดิมอะจ๊ะจะอยู่ตรงไหนล่ะแม่หนูก็อยู่ปกติ
ไม่กลัวเหรอตกงาน
คือหนูว่านะคนเราอะมันมีช่วงชีวิตที่ขึ้นกันทุกคนแหละ เพราะฉะนั้นเวลาเราขึ้นเราเก็บเงิน
อืม
แล้วเราก็เก็บเงินไปทำอย่างอื่นบ้างอย่ามาคิดว่าอาชีพนี้เป็นของเราคนเดียวใครขึ้นมากูจะจ้องจะเกลียดทุกคนนะแม่เป็นเรื่องปกติไม่ใช่แค่เราทุกคนทำอาชีพอื่นบ้างอย่าคิดว่าฉันจะจ้องแต่ร้องเพลงอย่างเดียวอะเข้าใจ
อืม อืม
feel นี้ใช่ป่ะแม่
พี่บอยเข้าใจถูกไหมว่า ทุกวันนี้ที่จ๊ะทำธุรกิจใหม่ที่ใหญ่และใหญ่และน่าสนใจมากก็คือ
ค่ะ ค่ะ
จ๊ะสร้างบ้านถูกไหมพี่บอยเรียกถูกไหม
ค่ะ ใช่ค่ะจะสร้างบ้าน
จ๊ะสร้างบ้านนี่คือสิ่งที่จ๊ะกำลังวางอนาคตของตัวเอง ในวันที่งานวงการเพลงลูกทุ่งงานโชว์ตัวกลางคืน อาจจะไม่มีแล้วหรืออาจจะน้อยลง
ค่ะ คือจริงๆก่อนจะมาเป็นจ๊ะสร้างบ้านหนูทำพูลวิลล่าขายอยู่แล้วแต่หนูไม่เคยออกตัวคือเราอะมีความโชคดีที่ว่าเวลาเราทำอะไรเราจะประมาณตัวเอง
อืม
เราจะไม่กู้ธนาคารเพราะว่าจะค่อยๆสร้างค่อยๆเก็บแม่เข้าใจ feel นี้ใช่ปะแล้วก็ขายในราคาที่มันไม่ได้แพงเพราะเราไม่ต้องไปเสียดอก
อืม อืม
แล้วก็บริการให้ดีหลังการขายอะไรอย่างแค่เนี้ยซึ่งเออเราอะคิดว่าถ้าสมมติมันไม่มี พี อาร์ ที่เป็นจ๊ะมันจะขายได้ไหมสรุปมันก็ขายได้เราก็เลยมองว่าเฮ้ยธุรกิจเนี้ยมันโอเคถ้าวันนี้หนูไม่มีงานหนูอยู่ได้ไหมหนูอยู่ได้ละ
อืม อืม เออเงินเก็บใจเยอะ
เพราะโอ้ยไม่ได้เยอะแต่หนูเป็นคนไม่ได้ใช้เงินเยอะไงแม่เข้าใจใช่ปะแต่เป็นคนชอบทำงานแล้วก็มองว่าจะทำอะไรเนาะที่มันสำคัญกับในชีวิตคนอะไรเงี้ยซึ่งถ้าเป็นเรื่องเรื่องของบ้านอะไรเงี้ยหนูก็มองว่ามันสำคัญก็เลยมาจับธุรกิจบ้าน
อืม